สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผู้ชายเล่นรถกับรายการตู้ทึบวิทยาตอนที่ 7 นะครับ สำหรับตอนที่ 7 นี้นะครับ อยากจะมา พูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของ การทำงานนะครับ ที่มันยากมันง่าย นะครับ บางคนเนี่ยนะครับ เข้ามาวิ่งงานแล้วก็พอเจองานที่มันเรียกได้ว่าเกินความสามารถนะครับ เจองานที่มันค่อนข้างยากนะครับ หลายคนก็เลือกวิธีที่ง่ายนะครับ โดยการลาออกนะครับ โดยการถอยนะครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิด นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมอยากจะ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้เปลี่ยนวิธีการคิดนิดนึงนะครับ ว่างานที่ยากเนี่ย มัน บางครั้งเนี่ยครับ มันก็มีข้อดีนะครับ อยากให้เรานะครับพยายามนะครับ ที่จะทำงานที่ยากตรงนั้นเนี่ยนะครับ ให้ดีที่สุดก่อนนะครับ แล้วมาดูกันว่าผลลัพธ์เนี่ยที่เราทำเนี่ยนะครับ มันพัฒนาขึ้นไหมนะครับ หรือว่ามันทำให้เราทำงานได้ ไม่ดีขึ้นเลยนะครับ คือที่ผมจะบอกคือว่า บางครั้งการที่เรา เจองานที่มันยากนะครับ พอเราเปลี่ยนงานหรือว่าเราได้รับโอกาสอื่นๆเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เรานะครับ อาจจะมีประสบการณ์ แล้วก็มีแนวทางในการทำงานอื่นๆ แล้วก็อาจจะมี เรียกได้ว่ามีทักษะนะครับ ที่จะวิเคราะห์ ในงานนั้นๆว่าโอเค เราควรจะวิ่งงานประมาณไหนนะครับ งานที่ยากนะครับยกตัวอย่างเช่น งานพัสดุบ้าน อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่าเป็นงานที่ยากมาก อันนี้บอกตรงๆเลยนะครับ ยากในเรื่องของข้อจำกัดในเรื่องของเวลาในการจัดส่ง นะครับ คือบางครั้งเนี่ยเราอยากจะส่งแต่เช้า เราก็ ไปส่งไม่ได้ เพราะลูกค้ายังไม่ตื่น หรือว่าทางคลังยังยิงสินค้าออกจากรถไม่หมด นะครับ หรือว่าเราต้องรอรถที่เอาสินค้ามาลง นะครับ อาจจะยังมาลงไม่หมด เราต้องรอนะครับรถพวกรถไลน์ฮอรถคลังชนคลังต้องรอเขานะครับ ปัญหาในเรื่องของการเก็บเงินจากลูกค้า นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เงินสด เงินโอนนะครับ การเตรียมเงินทอน นะครับ การวิ่งงานที่มันเข้าซอยแคบ การวิ่งงานที่มันต้องใช้เวลาในการส่งของไม่มาก เพื่อที่จะ ทำให้เราเนี่ยนะครับ ไม่จอดกีดขวางการจราจร ทำให้เรานะครับสามารถส่งของได้มากขึ้นในแต่ละชั่วโมงนะครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดเราผ่านงานพัสดุบ้านหรืองานที่มันยากนะครับ มันจะทำให้เรามีทักษะ ในการที่เราไปวิ่งงานอื่นอย่างเช่น สมมุติเราเปลี่ยนงานเราไปวิ่งงานที่แบบจุดส่งไม่เยอะนะครับ เราก็จะพอจะมีทักษะว่าโอเค ถ้าจุดส่งมันประมาณนี้เราจะเรียงประมาณไหน ให้ของอยู่ข้างในอยู่ข้างนอกอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็การเอาของส่งให้ลูกค้าเนี่ยนะครับ เราจะมีการเก็บเงินปลายทางหรือเปล่า ถ้ามีการเก็บเงินปลายทางเราควรจะเตรียมเงินทอนไปเท่าไหร่ นะครับ หรือว่าการที่ลูกค้าจะโอนเงินให้เราเขาขอ QR code เราเนี่ยถ้าเรามานั่งเปิดแอปตลอดเนี่ยมันก็อาจจะไม่สะดวก บางคนก็อาจจะปริ้นนะครับแล้วก็แปะไว้หลังโทรศัพท์ หรือบางคนก็เซฟรูปไว้แล้วก็เปิดรูปโทรศัพท์ให้ลูกค้าดูก็ได้นะครับ หรือว่าการส่งหลายๆจุดนะครับ การเรียงจุดเนี่ยนะครับ เราจะ โทรหาลูกค้าก่อนสักกี่นาที อะไรประมาณนี้นะครับ มันทำให้เรามีประสบการณ์นะครับ จากประสบการณ์ของผมเนี่ยนะครับ ก็เคยวิ่งพัสดุบ้านมานะครับ ผมก็ยังเรียกได้ว่ายังไม่เก่งถึงขั้นส่งวันหนึ่งเป็น150-200จุดขนาดนั้นนะครับ ผมเคยส่งได้มากสุดของผมก็ประมาณ100นิดๆ100กล่องนะครับก็ไม่ได้ถือว่าเก่งมากนะครับ แต่ว่า เราก็มีประสบการณ์ในการเรียนรู้นะครับ พอผมเปลี่ยนงานนะครับ ผมไปส่ง วิ่งงานส่งของที่กระจายจุดส่งตามบินอย่างเงี้ยส่ง10จุด20จุดอย่างเงี้ยหรือว่าผมไปวิ่งงานเซเว่นนะครับที่เป็นงานขนส่งออนไลน์ส่ง สินค้าออนไลน์นะครับ ส่ง30เซเว่นอย่างเงี้ยนะครับ บางคนถ้าไม่เคยวิ่งงานตรงนี้มาอาจจะมองว่าเอ้ยทำไมจุดส่งมันเยอะจัง30จุด แต่ความเป็นจริงแล้ว30จุดเนี่ยบางทีมันส่งแป๊บเดียวนะครับ มันจอดลง1จุดเนี่ยเอาของไปไว้ บางจุดเนี่ยประมาณ5นาที10นาที หรือบางจุดก็อาจจะไม่ถึงด้วย ถ้าเกิดของน้อยนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดสมมุติเราไม่มีประสบการณ์ในงานที่ยากมาก่อน เราก็อาจจะ กลัวแล้วก็ไม่กล้าทำงานที่มีจุดส่งเยอะๆนะครับ ถามว่างานที่มีจุดส่งเยอะๆเนี่ย จำเป็นต้องวิ่งไหมนะครับผมจะบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า งานส่วนใหญ่ที่เป็นงานของรถกระบะเนี่ยนะครับ การที่จะหางานที่ขึ้นลงจุดเดียวเนี่ยบางทีมันอาจจะหายากนิดนึงนะครับ อย่างปัจจุบันงานที่ผมทำอยู่เนี่ยผมก็ต้องส่ง 4.5 จุด นะครับ คือส่งจุดเดียวนะมันเป็นไปแทบไม่ได้ มันน้อยนะครับ ต่อให้เพื่อนๆไปวิ่งงานเซเว่นไปวิ่งงานคลังโลตัสอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ต้องส่ง 4-5 จุดอยู่แล้ว นะครับ ฉะนั้นการวางแผนหรือว่าการมีทักษะที่เราไปวิ่งงานพัสดุบ้านมา หรือว่างานที่มันกระจายจุดหลายๆจุดมาเนี่ยมันทำให้เรามองงานออกมากยิ่งขึ้น นะครับ บางครั้งเนี่ยผมไปดูคลิป YouTube เนี่ยแหละครับ บางคนก็มีคนขับรถมารีวิวงานอย่างเงี้ยนะครับ บางคนส่ง 40 จุด 50 จุด 70 จุดอย่างเงี้ยนะครับ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเอ้ยทำไมส่งเยอะจังหลายจุดจังนะครับ แต่จริงๆแล้วบางทีถ้าเรามองงาน เราสามารถมองงานออกแล้วก็มองงานขาดเนี่ยเรารู้เลยว่า จุดที่มันส่งเยอะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นประมาณนี้แล้วกันนะครับ มันทำให้เพื่อนๆนะครับ ไม่เสียโอกาสในการทำงานบางงาน บางคนเจองานโพสต์บอกว่าเอ้ย ต้องส่งประมาณสัก 30-40 จุดนะ บางคนถอยเลยไม่กล้าทำงาน แต่บางคนที่เคยทำงานมาก่อนอย่างวิ่งพัสดุบ้านมาก่อนส่งเป็นร้อยอย่างเงี้ยโอ้สบายเลยครับ30 จุดนะลองวิ่งดูถ้าเกิดอยู่ได้และรายได้โอเคก็อยู่กันได้ นะครับ ฉะนั้น การที่เรามาทำงานตรงนี้นะครับ แน่นอนว่าหลายๆคนก็อยากทำงานง่ายๆแหละ ผมก็อยากทำงานง่าย ใครๆก็อยากทำงานง่ายนะครับ แต่ว่างานที่มันง่าย มันจะทำให้เราไม่เติบโตนะครับเพื่อนๆ คนที่เติบโต คนที่ ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะทำในสิ่งที่ยากนะครับทำในสิ่งที่ยากทำในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำนะครับ ถ้าเกิดเราทำได้ เราก็มีโอกาสเติบโตมากกว่าคนอื่น นะครับ สุดท้ายนี้เด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลย เพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ